อ่า
อืม
มาแบงค์สวัสดี
แม่เริ่มแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เด็กๆครับสวัสดีผู้ปกครองแล้วก็คุณครูครับที่เข้ามา
นอนดีครับ
ค่ะ
อ่า วันนี้ครับอ่าเป็นกิจกรรมแพทย์แผนไทยนะครับ วันนี้ผมครูแบงค์ครับ แล้วก็
ครูแอนค่ะ
อ่าครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการนวดศีรษะนะครับ จะเป็นการทบทวนการนวดศีรษะที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาให้ผู้ปกครองครับ ซ้อมนวดเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยว วันนี้ครูแอนก็จะมีท่าออกบริหารนะครับ
บริหาร
อาจจะเป็นเพลงอะไรอีกดีครับวันนี้
เป็น เป็นอะไรดีล่ะมาแบงค์
<laughs> เอาเป็น อ่าชูมือขึ้นแล้วหมุนๆอาจจะให้ครูอาร์มเขาแชร์เพลงให้หน่อยนะครับ
ชูมือขึ้นแล้วกัน ง่ายๆ ใช่ที่มาโรงเรียน
อ่าเด็กๆพร้อมไหมน้องเจมส์
น้องเจมส์ น้องเจมส์ยังจำได้ไหม
อ่า น้องเอกเป็นไง
น้องเอกสวัสดีครับน้องเอกสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับคุณแม่น้องเอกสวัสดีค่ะ อ้าวเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาซ้อมกันก่อน
ครับผม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวมาออกกำลังกายบริหารสักหน่อย
ใช่ใช่
อ่าแชร์เลยก็ได้ครับ
อ้าวย่ำเท้า
อ่า อ่าพร้อมนะครับ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป
เป็นมะม่วงหนูไปที่
มา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่
เอาไปหลังบ้านถังเนี่ย
กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
บอกเขา
ชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
บ้านค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครอบมา เทน้ำในถังทิ้งก่อนนะ ถังหลังบ้านอะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลง
ใส่เรียกไป
ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
อ่า
เป็นไงบ้างครับเด็กๆได้รับ
เป็นไง น้องเอกทำได้ไหมคะ
พอ ว้าว
อ่า
อ่าน้องอะไรมาใหม่เนี่ย อ๋อน้องตะวัน
อ๋อน้องตะวันสวัสดีครับ <laughs> สวัสดี อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามา อ่าเข้าอ่าเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะครับวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องการนวดศีรษะนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตเดี๋ยวจะมีครูแอนครับเป็น
ค่ะเป็นผู้ช่วย
อ่าครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสไลด์กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราขอทบทวนสไลด์ก่อนเนาะ อ่า นะครับ การนวดศีรษะนะครับ
โทรศัพท์พี่ดิ เดี๋ยวไว้ก่อน
ครับอ่ะอันนี้ก็คือจะถ้าเห็นจากในจอนะครับการนวดศีรษะของเราเนี่ยจะมีจุดสีแดงๆครับสี่จุดเนาะ สี่จุดนี้นะครับก็คือจะเป็นจุดที่เราจะใช้นวดกันนะการนวดในวันนี้เนี่ยก็จะนวดแบบคลึงๆบริเวณจุดนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเส้นสีเขียวเนี่ยครับเราจะเป็นการ อ่าเป็นการนวดเพื่อแบบว่าวอร์มกล้ามเนื้อหน้าผากนะครับก่อนที่เราจะไปนวดตามจุดสีแดงๆทั้งสี่จุดนะครับ ซึ่งจุดสีแดงๆทั้งสี่จุดเนี่ยครับก็จะแบ่งนะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับอย่างเช่นจะมี นะครับ สองจุดแรกเนี่ยจะอยู่ตรงหัวคิ้วอ่าตรง ตรงหัวคิ้วนะครับตรงนี้นะครับอ่าก็จะใช้เป็นการเป็นการนวดนะครับเพื่อแบบว่าลดอาการตาพร่ามัวหรือว่าการปวดกระบอกตาได้นะครับตัวนี้ แล้วก็แบบว่าถ้าเป็นเรานวดเด็กๆเนี่ยก็ช่วยแบบว่าเหมือนกระตุ้นนะครับพัฒนาการเด็กได้ครับจุดนี้นะครับ แล้วจุดต่อมาครับจะเป็นจุดช่วงของปีกจมูกนะครับปีกจมูกตรงนี้นะครับจะช่วยกระตุ้นการทำงานของจมูกนะครับช่วยให้ช่วยให้เด็กเนี่ยหายใจสะดวกขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็มีสองจุดตรงนี้เนาะอ่า แล้วก็ส่วนช่วงบริเวณหน้าผากนะครับหน้าผากนี้เราจะใช้เป็นการนวดคลึงๆนะครับเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นแนวเส้นอันนี้ก็จะช่วยแบบว่าเป็นการวอร์มกล้ามเนื้อนะครับช่วยให้ น้องๆอยากรู้สึกผ่อนคลายนะครับแล้วก็พอเราไปนวดเนี่ยครับก็จะทำให้แบบว่าเราน้องเขาก็จะไม่ไม่ดื้อนะครับแล้วก็
ผ่อนคลาย
อ่าผ่อนคลาย
ไม่เครียดไม่เครียด
ไม่เครียดนะครับ อ่ะทีนี้เราเห็นจุดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่ม อ่าเริ่ม ดูจุดจริงๆกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆกล้องหน่อยนะครับจะให้คุณนั่งนะ
ค่ะ
เออ ไม่เห็นนะไม่เห็น
อ่าได้ไหมเอาผู้ปกครอง อ่า
อ่าเลย
ครับผมเห็นไหมเอ่ย
เห็นไหมคะ
พี่แอนเดินมาข้างหน้า ต่อไปก็คอยกำกับดู
อ่า
อ่าครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับก็คือเดี๋ยวมาดู จุดบริเวณหน้าผากนะครับบริเวณหน้าผากนี่คือที่เราจะนวดวอร์มตรงนี้นะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับพี่
ค่ะ
เราตรงนี้นะครับเป็นแนวเส้นหน้าผากนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองนวดเลยเดี๋ยวให้ผู้ปกครองทำตามได้เลยนะครับถ้าเกิดน้องเขานั่งอยู่เนาะเราก็เข้าไปอยู่ด้านหลังของน้องๆนะครับ
ถังปะ ถัง
แล้วก็ลอง
ที่ว่าจะต้อง
นวดดูเลยอ่าเพราะว่าถ้าเป็นท่านั่งเนี่ยเราก็ใช้เป็นมือเป็นพวกนิ้วกลางหรือว่านิ้วชี้นะครับในการนวดคลึงนะครับจากตรงกลางขยับออกมานะ อ่าให้น้องเขารู้สึก ผ่อนคลายนะครับอ่าเราจะนวดเป็นแนวไป นะครับเป็นการ นวดกระตุ้นก่อนนะครับอ่าเราได้ไหมอ่าครับอ่าได้ครับน้องตะวันค่อยๆนวดนะครับ อ่าอ่าโอเคจุดที่สองนะครับก็จะอ่า นวดอ่า
พี่เจ๋งอาปากก่อนแล้วพี่เจ๋ง
<laughs> เป็นไงบ้างพี่เจมส์อ่าค่อยๆนวดไปนะครับอ่า
อ่า น่าน่าจะผ่อนคลายได้เยอะ
อ่าค่อยๆนวดไป นะครับ อ่า
เดี๋ยวมันจะหลับเลย
<laughs> จะหลับนะครับ
แกวนแกวนยังจะหลับเลยเนี่ย
อ่าแล้วก็นวดอ่า ค่อยๆนวดไปเจมส์เป็นไงบ้างเจมส์อ่า อันนี้ก็คือเป็นจุดอ่าเป็นเป็นการ warm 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 กล้ามเนื้อครับ อ่า warm ไปแล้วก็นวดคลึงๆไปเลยอ่าน้องๆเป็นไงบ้างอ่า
อืม
อ่าได้ครับน้องตะวันอ่า ค่อยๆคลึงไปนะครับ
<laughs>
อ่าขึ้นไป
น้องเอกอะน้องเอก
อ่า
น้องเอกสู้กับแม่อยู่
อ่า <laughs> อ่าพอเรานวดอ่าช่วงบริเวณหน้าผากแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะขยับลงมาช่วงจุดนะครับจุดตรงบริเวณ
หัวคิ้ว
หัวคิ้วนะครับหัวคิ้วก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงจุดเริ่มต้นของคิ้วเลยนะครับ เราจะนวดเราจะนวดแบบด้านหลังมากดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครไม่ถนัดเราเข้าด้านข้างใช้ใช้นิ้วใช้นิ้วอย่างนี้กดก็ได้เนาะแต่วันนี้เดี๋ยวครูจะสอนตรง เป็นการกดแบบว่าจากด้านหลังเนาะเราก็ใช้เป็นมือนะครับเพราะจุดนี้ไม่ต้องกดแรงนะครับก็กดคลึงเบาๆนะครับ
เจีย
อ่า อ่าเราลองกดดูเลยนะครับ
อืม
ตรงหัวคิ้วนะครับอ่า อ่าเป็นจุดเริ่มต้นของคิ้วนะครับ อ่าแล้วก็คลึงคลึงหน่อยคลึงเบาๆนะครับ อ่า ได้ไหมเออจะใช้นิ้วโป้งแบบว่าน้องเอกก็ได้นะครับนะ นะครับเข้าด้านหน้าอันนี้เราเข้าด้านหลังปึ๊บ แล้วก็อีกจุดหนึ่งแล้วก็นะครับ อ่าค่อยๆคลึงเลยอ่าถ้าใครใครลองนวดมันจะมีเส้นนะมันจะมีแบบว่าเป็นเส้นแบบโป่งๆขึ้นมาเงี้ยครับเราก็ค่อยๆคลึงนะครับ อ่าตรงนั้นก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้นะครับ ได้ไหมเอ่ยอุ้ยน้อง <laughs> หนีแล้ว
เอาต่อไป
ตะวันหนีแล้ว อ่า พยายามถ้าเป็นน้องๆเรานวดเบาๆไปก่อนนะครับแล้วดูว่าเขาแบบ อ่าน้ำหนักแค่ไหนที่น้องเขาจะไม่เจ็บนะครับอ่าอย่างน้องเจมส์เนี่ยสบายแล้วครับจะหลับแล้วน้องเจมส์ อ่านี่เป็นจุดที่สองนะมีสองจุดนะครับตรงนี้เนาะอ่าเพราะน้องเขาไม่ดื้อเนี่ยเราก็ค่อยๆแบบว่าคลึงนวดไปก็ได้จะเป็นสอง สองจุดพร้อมกันก็ได้นะครับอ่า อ่า ได้นะครับเจมส์เป็นไงบ้างความรู้สึก
เจมส์หลับแล้ว
แล้ว <laughs> ชอบนะครับ
น้องเอกเป็นไงบ้างน้องเอก
อ่าโอเค
น้องเอก
อ่าต่อมาครับจุดตรง
จมูก
ตรงจมูกนะครับใครหาเจอไหม
ต้องถอด ต้องถอดแมสไหม
อ่าตรงจมูกอ่าต้องถอดแมสหน่อยเดี๋ยวผมใส่
ต้องถอดแมสนะคะ
อ่าจุดตรงจมูกอยู่ตรงไหนเจอไหมหาเจอกันไหม จะอยู่ตรงนี้ครับตรงปีกจมูกเลยชิดปีกจมูกเลยนะครับ
อืม
ตรงนี้เนาะอ่าเห็นไหมครับ อ่า โอเคอ่าใช่อ่าน้องเอกได้ครับน้องเอกเคยเรียนไปแล้ว อ่าเราถ้าเรากดอย่างเงี้ยครับเราก็กดกด นี่นะครับ เข้าไปตรงข้างจมูกเลย อ่า ลองพอกดแล้วเราให้น้องหายใจเข้าออกดูนะครับอ่าหายใจเข้าออก นะครับ
อืม
อ่า อันนี้เราจะกดค้างไว้นะครับตรงนี้ถ้าเราคึงเราจะเจ็บหน่อยนะ เรากดค้างนะครับ
เจ็บ
อ่า แล้วก็ปล่อยนะครับอ่าอีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งนะ คุณแอนรู้สึกไงบ้างครับ
สบายนะ
โล่งขึ้นนะครับ <laughs> อีกทีหนึ่งนะครับ
นะคะ
อ่าจุดข้างจมูกอ่าอีกฝั่งหนึ่งมา
อ่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ามา
ของของน้องเจมส์นี่ชิดชิดปีกจมูกนิดนึงนะครับอ่าให้ชิดเลยเนาะเอาเอาปลายนิ้วนะครับปลายนิ้วโป้งนะครับแตะแตะนะครับ อ่า
อืม
ได้ไหมอ่ามีสองจุดนะครับวันนี้
<laughs>
อยากให้ลองทำกันดูเลยอยากอยากให้
อ้าวพี่เจมส์หลับจิบแล้ว
<laughs> อ่าครับเดี๋ยวครูแอนให้ผู้ปกครองลองทำนะ
ค่ะผู้ปกครองลองทำนะคะ
ไม่สนุก
จุดแรกทางไหนคะพี่เจมส์น้องเอก
หน้า หน้าผาก
หน้าผากหน้าผาก
อ่า
อ้วกแล้ว
พี่แบงค์ขยับมาอีกอยู่กลางๆอ่ะ
อ่าครับ งงแล้ว
ต้องแล้วอืม
<laughs> อ่า
อืม
เดี๋ยวเรากดจุดแล้วเราก็นอนเลยนะครับเด็ก
อืม อ่า
นอนสบาย
<laughs> กดกด
ๆอ่าน้องตะวันหนีแล้ว
กด ตะวันตะวันครับกดกดถ้าเราทำเองเราก็ทำแบบนี้ใช่ไหมคะหมอแบงค์
อ่าครับ ใช่ครับเราทำได้นะเราทำเองได้อ่าเดี๋ยวผม
อ่า อ่า
อ่าเราก็กดคลึงคลึงหน้าผากออกมานะครับ
อ่า อ่าคึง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 
อ่าตามแนวที่ในในสไลด์ได้เลยนะครับ
อ่า
เนี่ยมัน
อ่า
ไม่
อืม
บอกกูแบงค์เนี่ย
มันหายใจไม่ออกด้วย
ใช่ครับ
คุณน้องได้แล้วค่ะคุณน้อง
คลึงค่อยๆคลึงนะครับ
เดี๋ยว
อ่า
<laughs> ขยับขยับนะครับอ่า
ขยับขยับ
ขยับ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 
ครับผมอ่าต่อมาจุดจุดตรงหัวคิ้วนะครับหัวคิ้วหัวคิ้ว
อ่าอ่า หัวคิ้วหัวคิ้วหัวคิ้วนะคะ
เรากดเองก็ได้นะครับอ่า
อืมหัวคิ้วอืม
กดเองด้วย
อืม
อืม
ไปอ้วกให้
<laughs> อ่าจุดนี้เราคลึงได้นะค่อยๆคลึงได้ครับอ่า
อ่า ค่อยๆคึงค่อยๆคึง
เวลาเรากดไปแล้วมันจะมีเป็นเส้นๆอยู่นะครับเราก็คลึงให้เส้นๆนะคลายนะครับ
นะ
อืม
อ่า
นั่งดูเฉยๆดูนี่อ่ะเนี่ย
ต่อไปต่อไปจุดจมูกจมูกนะครับอ่า
เอาแล้ว
สมมุติถ้าคนทำจมูกมาแล้วคะหมอแบงค์
ให้คุณ ได้ครับเพราะเราต้องทำแค่ตรงปีกจมูกครับผม
แค่ปีกอ๋อแค่ปีก
เออนั่นแหละ
พี่เจมส์ทำจมูกมาเปล่า
<laughs>
ไม่ได้ทำ
อ่าครับผม
ไม่ได้ทำอ๋อ น้องเอกหนีไปแล้วน้องเอกหนีไปแล้วสบายจัด
อ่าโอเคอ่ะถือว่าทุกคนทำได้นะครับเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่เรามาทบทวนกันเนาะอ่าก็ฝากนะครับผู้
อ่า อืม อืม
เห็นหัว
ปกครองไว้ครับเป็นจุดอ่า
กูให้นอนให้นะ
เรียกว่าเป็น จุดกดกระตุ้นนะครับกระตุ้นนะครับอ่าการหายใจได้นะครับให้หายใจโล่งขึ้นนะครับ
กระตุ้นกระตุ้น อืม อืม
ส่วนช่วงจุดที่ระหว่างคิ้วก็ช่วยแบบว่าอาจจะไปช่วยกระตุ้นพัฒนาการน้องได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาปวดศีรษะอะไรเงี้ยครับก็สามารถ ใช้จุดตรงนี้นวดแล้วก็ทำให้หายได้เหมือนกัน
นวด ผ่อนคลาย
นะครับ ครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ยังไงนะครับคุณแอน
ก็วันนี้เราก็ทบทวน
ครับ
ให้ผู้ปกครองได้ฝึกน้องๆนะคะคนที่ทำไปแล้วก็ทำบ่อยๆน้องจะได้ไม่เครียด
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวเนาะอย่างเจมอาจจะเครียดเพราะแม่ยังไม่ได้มาโรงเรียนนะก็นวดนวดไปก่อนนะเจมนะนวดไปก่อนจะได้ผ่อนคลายรู้เปล่า รู้ปะครับ
รู้
<laughs> อ่ารู้ครับอ่าน้องเอก เอ้ยครับแล้วสวัสดีแล้ว
สวัสดีครับ
อ่า นะคะวันนี้เราก็
โอเค
ค่ะ
รู้
สำหรับอ่าสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้ครับเรื่องของการนวดศีรษะนะครับ ประกอบไปด้วย การนวดนะครับ ก็คือเป็นการนวดช่วงของหน้าผากเนาะเป็นการอ่าวอร์มกล้ามเนื้อหน้าผากนะครับ แล้วก็เพื่อความผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นจุดนวดระหว่างหัวคิ้วนะครับอ่าจุดหัวคิ้วจะช่วยลดเรื่องของการปวดศีรษะปวดกระบอกตานะครับ
อืม อืม อืม
อ่าแล้วก็เรื่องของจุดของปีกจมูกก็คือเป็นเรื่องช่วยเรื่องของการหายใจ
ปีกจมูก อืม
นะครับ
ให้หายใจโล่งขึ้น
ครับผม
อืม
อ่ะทีนี้เด็กๆมีข้อสงสัยไหมเอ่ยเจมีไหม
มีไหมครับ
ไม่มีนะครับอ่ะถ้าไม่มีข้อสงสัยแล้ว
<laughs>
อืม
วันนี้ครูแบงค์กับ
มีกันเดียว่
แม
นะครับก็เดี๋ยวเราก็ขอ จบการสอน
เพียงเท่านี้
ออนไลน์เพียงเท่านี้นะครับอ่าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>